เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Bounty Ruch นะครับผมหลังจากที่เกมนี้เนี่ยผมได้เคยทำไปแล้วประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศอยู่นะครับผมเป็นของบันไดนัมโกะนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้มีการนะครับทำภาษาไทยเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแฟนพันธุ์แท้วันพีซนะครับที่อยากเล่นแต่ว่าไม่รู้ภาษานะครับผมอยากแบบรอภาษาไทยมากันเป็นแบบว่าเป็นปีเป็นทศวรรษแล้วนะครับเพิ่งยังมีเข้ามานะครับวันนี้เนี่ยก็เตรียมตัวเลยนะฮะ <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูในตัวเกมกันนะฮะ เนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะเห็นไหมภารกิจมือใหม่ battle พันธมิตรตัวละครโซโล่อะไรอย่างนี้นะครับมีหมดแล้วนะครับผม ไม่ต้องห่วงแล้วนะเล่นสนุกขึ้นเพิ่มมากๆแน่ๆครับแล้วก็ภาพเนี่ย ดู smooth ขึ้นเลยนะจากที่ผมเคยเล่นแต่ก่อนนะครับผมแล้วก็ภาพเนี่ยน่าเล่นมากๆนะครับภาพสวยเลยแหละการันตีนะครับจากที่เคยเล่นรอบที่แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับโดยตัวละครนะครับเขาจะมีอยู่3สายเลยนะผมเข้าเรื่องเลยละกันนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีเป็นรูปหมัดนะครับรูปหมัดเนี่ยก็คือจะเด่นทางด้านของพวกการโจมตี attack นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเกมเหมือนแนวชิงธงนะครับแบ่งเป็น2ฝั่งนะเพื่อไปชิงธงของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็สามารถสู้กันได้ด้วยนะครับมีคิวมีอะไรกันนะครับผมเนี่ยเป็นรูปหมัดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสาย attack นะครับคอยคุ้มกันให้เพื่อนนะครับคอยแบบโจมตีฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าถ้าเป็นสายโล่เนี่ย สายโล่เนี่ยก็เหมือนจะเป็นสายป้องกันนะครับคอยเฝ้าธงคอยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะเป็นเทคนิคการป้องกันต่างๆนะครับผม หรือว่าถ้าเป็นสายรูปรองเท้านะครับรูปรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นสายวิ่งนะครับ runner นั่นเองนะครับผมก็จะเน้นทางด้านของความว่องไวนะครับความไวต่างๆเลย พวกนี้เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของการวิ่งชิงธงเป็นหลักนะครับผมแต่ก็แล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละคนก็ได้บางคนเป็นรูปหมัดนะครับสาย attack เนี่ยอาจจะเป็นชอบแนวแบบระเบิดภูเขาเป่ากระท่อมนะแบบอย่างเช่นผมนะครับผมก็สามารถวิ่งชิงธงไปด้วยตีฝั่งตรงข้ามไปด้วยก็ได้นะ <laughs> อยู่ที่ตัวเราเลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็สามารถเข้ามาอัปเกรดตัวละครต่างๆได้นะครับมีเลเวลนะครับมี skill นะเนี่ยปืนกลช้างยางยืดนะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับว่าแต่ละขั้นแต่ละขั้นโจมตีอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมหมัดปืนอัคคียางยืดนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเล่นตัวเกมก่อนเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูหน้า interface ใหม่กันนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยว่ามีแบบไหนนะกด Battle ไปเลยครับปึ๊บตอนนี้เนี่ยก็จะมีแบบ League Battle นะครับผมแล้วก็ Cruise Battle เนี่ยยังอยู่ในช่วงทดลองอยู่นะปลดล็อก ที่ rank ผู้เล่นเนี่ย10นะครับตอนนี้ผมอยู่ rank ผู้เล่น1เท่านั้นเองนะฮะ <laughs> คือแบบต่ำเตี้ยสุดเลยนะครับผมเนี่ยเราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะซึ่งรางวัลนับคะแนนลีกนะครับผมก็จะอยู่ตามขั้นลีกของเรานะครับยิ่งลีกสูงมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งได้ของรางวัลที่ดีและเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองกดเล่นเลยดีกว่ากดเริ่ม battle เลยนะครับปึ๊บมาแล้วครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับ ทีมละ4นะครับผมนี่เขาก็จะให้เราเลือกตัวละครนะครับว่าเราจะเล่นตัวไหนกันแน่นะผมเล่น luffy ละกันนะครับ มาแล้วครับโอ้โหอย่างเท่ครับภาพเปิดผมเล่นเป็น luffy นะฮะ <laughs> ก็ตัวเริ่มต้นเลยนะครับมีสุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาลองกันหน่อยนะครับผมชาวเกลือทุกคนนะฮะ เตรียมพร้อมครับนี่เราก็ลุยก่อนเลยครับ skill เนี่ยก็คล้ายๆพวกเกมแนว MOBA ทั่วไปนะอันนี้ผมกลิ้งก่อนเลยปุ๊บเข้าไปปุ๊บก็จะมีเป็นรูปธงนะครับเราก็กดนะครับผมก็จะเป็นการยึดนะครับแล้วก็รอหลอดเต็มนะครับก็จะเป็นอันยึดธงสำเร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นสีของเราแล้ว1อันนะครับใน map เนี่ยเราก็จะดูได้นะมีทั้งหมด4ธงนะครับเราต้องยึดให้หมดนี่ฝั่งเขามาแล้วนะครับเราต้อง ช่วยต่อสู้นะครับแล้วก็คุ้มกันเพื่อนนะครับนี่ไงมาดิไอ้หนู สวยตรงนี้มันถิ่นเราไอ้หนู หนีไปไหนหนีไปไหน สวยเรียบร้อยครับ KO ไป1ครับ เรียบร้อยเรายึดได้2ที่แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็คิวฝั่งเขาได้ด้วยนะฮะ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยสวยเพื่อนยึดไปยึดไปยึดไปเดี๋ยวคุ้มกันให้นี่ทีมเขาวิ่งมาแล้ว3คนนะครับ ปึ๊บผมกิ้งไปก่อนเลยครับ ไม่รู้แหละผมเป็นตัวยึดธงละรอบนี้เรียบร้อยครับนี่เราก็รอหลอดเต็มนะปึ๊บเรียบร้อยครับของสมบัติได้หมดแล้วนะครับตอนนี้แล้วเราก็รอเวลานับถอยหลังนะครับถ้านับจนถึง0เมื่อไหร่ปึ๊บถ้าเขายังไม่ยึดธงคืนเนี่ยก็คือเราชนะเลยนะฮะ อ้าวเดี๋ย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 ว จุดนู้นมีคนยึดธงคืน ปึ๊บนี่เราก็ยึดธงคืนเหมือนกันครับ นี่ครับแล้วแต่คนเล่นเลยนะครับใครจะเป็นสายไหนก็ได้จะแต่ก็ถือธงยึดธงได้หมดเหมือนกันนะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ดิหนูนี่ KO ไป1ฮะ <laughs> คิวไป1ครับผมอย่างโหดเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วก็เกจพลังนะครับซ้ายมือบนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ทีมเรานะครับพลังโจมตีพลังป้องกันคุณสมบัติต่างๆและความไวเนี่ยเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะครับแล้วก็จะฟื้นฟูเลือดด้วยนะฮะเหมือนทีมเขาจะยอมนะครับเหมือนทีมเขาจะยอมจำนนนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้ยอมดิ เดี๋ยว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 ทีมเขายึดไป3ที่แล้วเนี่ย มานี่ดิหนู มานี่มานี่โอ้โหโอ้โหมันครับมันมากมันมากบอกเลย สวยเพื่อนกันไว้กันไว้กันไว้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงสวยครับยึดเรียบร้อย มาไอเด็กน้อยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ผมโดนลุมเลยนะเนี่ย3-1นะครับทำเป็นเล่นไปนะเพื่อนเราไปไหนกันหมดเนี่ย <laughs> เพื่อนเราไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมด โอ้ตรงนี้ผมกันอยู่คนเดียวเลยนะไม่มีเพื่อนเข้ามาช่วยเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถ้ารอเวลาหมดเนี่ยเราก็จะวัดกันที่จำนวนเงินที่เราสามารถยึดได้นะครับก็จะชนะแล้วครับผม ก็จะมีการชนะอยู่2รูปแบบนะฮะ นี่รูปเท่มากนะครับ เรียบร้อยครับชนะนะครับผมเป็น MVP ด้วยนะ <laughs> เนี่ยครับเกมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเป็นการชิงธงเป็นหลักนะมันเลยครับมันเลยและยิ่งใครเป็นแฟนพันธุ์แท้วันพีชนะครับโอ้โหตัวละครให้เลือกเพียบครับลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับผมเกมนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าบ้างดีกว่าตอนนี้เนี่ยผมเลื่อนขั้นลีกเป็น D บวกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้า interface ข้างหน้ากันบ้าง เนี่ยครับหน้า interface นะครับเริ่มจากข้างบนเลยนะครับอันแรกนะครับปึ๊บ ที่เป็นถ้วยรางวัลนะก็จะเป็นพวกคะแนนดับลีก challenge ตีบอสอะไรต่างๆนานานะครับผมแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นร้านค้านะครับปึ๊บ เข้ามาเนี่ยก็มีพวก shop ต่างๆนานานะครับอันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะนานเกินไปส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกกล่องของขวัญนะครับที่เราสามารถเข้ามารับได้นะครับผมเวลาเราลงด่านเคลียร์ด่านเคลียร์นู่นเคลียร์นี่หรือมีอะไรให้รับนะครับอันต่อไปที่เป็นรูป3ขีดนะก็จะเป็นพวก ตั้งค่านะครับทั่วไปเสียงภาพนะครับต่างๆนะครับประกาศโอนย้ายข้อมูลนะครับช่วยเหลือข้อมูลสติกเกอร์ battle อะไรต่างๆนานานะครับผม แล้วก็ซ้ายมือบนเนี่ยที่เป็นรูปตัวละครของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกฉายานะชื่อตัวละครอะไรพวกนี้นะครับต่างๆนะครับซ้ายมือล่างเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์นะครับปุ๊บ เราก็คลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆที่อยู่นะช่วงนี้นะครับนี่ก็เป็นการสุ่มนะครับโอ้โหเห็นแล้วอยากสุ่มเหลือเกินอ่ะ <laughs> ดูดิอีเวนต์สุ่มทั้งนั้นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นโซโล่นะครับซึ่งอันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับผมแล้วก็ตัวละครอัปเกรดที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับก็คือมากสุดคือ4ดาวเท่านั้นเองนะยังไม่ได้ตัว5ดาวเลยนะครับนี่ตัวละครที่ยังไม่ปลดล็อกอีกเพียบนะครับผม โอ้โหตัวละครเขาเยอะมากๆนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ยดูครับเพียบแล้วการต่อไปเนี่ยเป็นพวกพันธมิตรนะครับผมภารกิจมือใหม่ต่างๆที่แลกของขอดูหน่อยดิที่แลกของ อ๋อเป็นเหมือนที่แลกของทั่วไปเนี่ยแหละครับผมและอันสุดท้ายเลยนะครับกิมมิคของเรานะครับกาชาครับผม <laughs> นี่เลยโอ้โหเห็นแล้วอยากสุ่มจริงๆฉลองปล่อยเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับกาชาเนี่ยเอายังอ่านไม่ทันจบเลยเดี๋ยวพี่นี่นะครับกาชาตัวการันตีนะครับตัวละคร4ดาว1ตัวนะครับในการหมุนนะครับผม โอ้โหตัวเพียบเลยนะ แล้วก็พวกนี้ครับฟรี X5 นะครับสเกล หมุนฟรี5ครั้งเหรอเดี๋ยวลองหมุนหน่อยดิ ปึ๊บดูซะหน่อยได้ตัวอะไรครับจัดเลยครับผม จัดเลยครับสุ่มเปิดเซิร์ฟครับผมสุ่มเปิดเซิร์ฟ <laughs> โอ้โหวิ่งไปถึงไหนเนี่ย luffy ปักธงเรียบร้อยครับได้หรือเปล่า5ดาวครับโอ้ตัวอะไรมาครับกี่ดาวครับผม กี่ดาวครับกี่ดาวครับมอร์แกนโอ้โห2ดาวนะ <laughs> มาอีกมาอีกปึ๊บปักธงอันนี้ไม่มีแสงไม่มีเลยเลยน่าจะไม่ใช่3ดาว4ดาวแน่นอนแหละ2ดาวหรือเปล่า เรียบร้อยครับจังโก้นะครับ2ดาวเหมือนกัน ปึ๊บอุ้ยอันนี้มีเหรียญกระจายครับ3ดาวหรือเปล่าเนี่ย ดูดิดูดินามิโอ้โหนี่ครับ3ดาวเอฟเฟกต์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีอะไรกระจายเนี่ย2ดาวแต่ถ้ามีพวกเศษเหรียญกระจายขึ้นมาหน่อยเนี่ยเป็น3ดาวนะฮะ <laughs> นี่ก็น่าจะ3ดาวอีกนะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่3ดาวโอเค มาครับโอ้โหนี่ก็เหรียญกระจายก็น่าจะ3ดาวอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โหได้แต่ตัวกากๆนะครับเนี่ยไม่มีตัวอะไรดีๆเลยนะเรียบร้อยครับได้มา5ตัวนะครับแต่ไม่มีตัวอะไรดีๆเลยนะ <laughs> เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ใช้สุ่มเทละ3เพชร4เพชร5เพชรอะไรก็แล้วแต่ขั้นที่เขากำหนดนะครับเดี๋ยวไว้เราค่อยมา เจาะลึกเรื่องการสุ่มอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมใน EP ต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมทำเกมนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะฮะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ